ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ยังเชียร์ในส่วนของตัว Safety Index Future อยู่นะคะ แม้ว่าจะมองในเรื่องของความผันผวนระหว่างวันเนี่ยก็ยังค่อนข้างมากอยู่ แต่ก็ยังลุ้นให้ขึ้นไปทดสอบระดับ 1,015 ถึง 1,020 จุดได้ต่อไป โดยในส่วนของความคาดหวังเชิงบวกต่อการบรรลุข้อตกลงทางด้านการคลังของสหรัฐเนี่ยน่าจะยังคงเป็นแรงหนุน ตามความเห็นของนายแฮร์รี่ รีดผู้นำเสียงข้างมากของวุฒิสภาที่ มองว่าน่าจะมีการตกลงกันได้อย่างเบ็ดเสร็จภายในสัปดาห์นี้ แม้ว่าล่าสุดเนี่ยในฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนี่ก็ยังไม่สามารถออกมาตรการใดๆในการ แก้ไขวิกฤตหนี้ของสหรัฐได้เมื่อวานนี้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในส่วนของ Fitch Rating ได้ออกมาเตือนในเรื่องของโอกาสที่จะ มีการปรับลดเครดิตของสหรัฐลงจากระดับ Triple A ถ้าหากว่าไม่สามารถ ตกลงกันได้ในเรื่องของการปรับเพิ่มเพดานหนี้ ก็คงยังต้องติดตามความคืบหน้าในส่วนของประเด็นการหารือ เกี่ยวกับงบประมาณแล้วก็เพดานหนี้ของสหรัฐกันต่อ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยยังมองในเรื่องของแรงเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ยยังคงเป็นแรงหนุนต่อ Set 50 อย่างต่อเนื่อง ส่วนการประชุมกนง.วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเห็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 2.5% ในส่วนของการปรับ คาดการณ์ตัวเลข GDP เนี่ยถ้า ไม่เห็นใน การประชุมรอบนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งก็มองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อ ทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของ Safety Index Future มากเท่าไหร่ เนื่องจากว่า เห็นในส่วนของหลายๆสถาบันเนี่ยได้มีการปรับลดประมาณการลงไปก่อนหน้านี้แล้ว มองในส่วนของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่มีเข้ามาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้นเป็นวันที่ 4 อีก 990 ล้านบาท แม้ว่าจะซื้อสุทธิ น้อยลงในส่วนของ Index Future ที่ระดับ 233 สัญญาก็ตาม แต่ก็ มองแล้วเนี่ยยังน่าจะเห็นในส่วนของ S50 Z13 ยังมีโอกาสลุ้นปรับตัวขึ้นได้ต่อด้วยแรงสนับสนุนจากสัญญาณทางเทคนิค แม้ว่า อาจจะมีความผันผวนระหว่างวันก็ตาม แล้วก็ในส่วนของ Basis เนี่ยเริ่มขยับขึ้นมาใกล้ระดับทางทฤษฎีอีกครั้ง โดยเมื่อวานเนี่ยปิดบวกที่ระดับ 2.65 จุด ขณะที่ Basis ทางทฤษฎีอยู่ที่ระดับ 3.45 จุด แนะนำให้สถานะรองเดิมที่เปิดไว้เมื่อวานเนี่ยรอรับรู้กำไรบริเวณ 1,015 ถึง 1,020 จุด ส่วนสถานะใหม่ให้รอจังหวะย่อตัวลงต่ำกว่าระดับ 1,005 จุด แต่ไม่หลุดระดับ 1,000 จุด เพื่อเข้าเปิดสถานะรอง ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะปรับตัวขึ้นได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแม้ว่าราคาทองคำสปอตจะดีดตัวกลับขึ้นมาทรงแถวระดับ 1,280 เหรียญในช่วงเช้านี้หลังจากที่ลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,250 เหรียญเมื่อคืนนี้ โดยมองว่ากรอบการปรับขึ้นยังไม่น่าจะผ่านระดับ 1,290 เหรียญต่อออนซ์ แม้ยังคงลุ้นในเรื่องของ การหารือทางด้านงบประมาณแล้วก็เพดานหนี้ของสหรัฐกันต่อ แต่ว่าก็ยังดูมีความหวัง ในเชิงบวกค่อนข้างมาก ประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยเห็นในส่วนของกองทุน ETF มีการปรับลดการถือสถานะครองทองคำลงมาด้วย ก็คงยังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ แนะนำให้ รอเปิดสถานะ short GFV 13 ในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นมาบริเวณ 19,000 บาท โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 19,150 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็น การดีดตัวขึ้นได้บ้าง หลังจากที่มอง ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังเห็นแนวรับที่ระดับ 109 เหรียญเนี่ยยังคง ไม่หลุดลงกว่าระดับดังกล่าว แล้วก็ มองในเรื่องของ ประเด็นเกี่ยวกับการหารือทางด้านนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับการประชุมในช่วง วันนี้ที่จะเป็นวันสุดท้ายว่าจะมี ความคืบหน้าในเชิงบวก แล้วก็ทำให้ในส่วนของ อิหร่านเนี่ยสามารถ ส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังมองโอกาสที่จะดีดกลับของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ขึ้นไปที่ระดับ 110 เหรียญ แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ระดับ 112 เหรียญตามสัญญาณทางเทคนิค แนะนำให้ Trading Long BRX 13 บริเวณ 3,420 ถึง 3,400 บาท แต่ถ้าหลุดระดับ 3,400 บาทลงไปก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุน วางจุดทำกำไรไว้ที่ระดับ 3,455 บาท ส่วน USD Future วันนี้ก็มองแนวโน้มน่าจะผันผวนอิงทางอ่อนตัว โดยในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น ก็ยังลุ้นในเรื่องของ สหรัฐจะสามารถคลี่คลายในส่วนของปัญหาด้านงบประมาณ แล้วก็เพดานหนี้ได้ทันเวลา ส่วนแรงขายของนักลงทุนต่างชาติในตลาดบอนด์เมื่อวานนี้มีออกมา 2,343 ล้านบาท ก็เป็นการขายต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 ก็รวมแล้ว 4 วันเนี่ยกว่า 7,313 ล้านบาท แต่ก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาในส่วนของ ตลาดหุ้น ดังนั้นจึงมองว่าในส่วนของสถานะ short USDV 13เนี่ยยังให้คงสถานะต่อไปได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 31.40 บาท ยังมองแนวโน้มการปรับตัวลงทดสอบแนวรับที่ระดับ 31.20 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ